สวัสดีครับ ร้านรองเท้าผ้าใบมือสองพี่ชัชพี่น้ำ วันนี้จะมาเปิดกระสอบให้ดูนะ เป็นเบอร์สไตล์เป็นเบอร์คู่เล็ก คู่เล็กขั้นเทพของผู้หญิง ซึ่งนานๆมันจะมีมาทีมันจะเป๊ะๆเลยของผู้หญิงอะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรมันจะเนียบๆเลย เบอร์ผู้หญิงจะเบอร์อยู่แค่สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามสี่ห้าเอาเบอร์เดี่ยวๆสามสี่ห้า ในลิ้นหนึ่งอะแม่งจะมีอยู่สามสามเบอร์นะ ผมก็ไม่รู้หรอกลูกค้าดูแบบไหนก็แล้วแต่ลูกค้าแล้วกัน แต่มันมีอย่างเช่น New Balance คู่นี้มันจะมี ห้าจุดห้า ยู เอส ยู เค เบอร์ห้าก็สามเก้า เบอร์ไทยจะดู ยู เค นะ แล้วก็เบอร์ เบอร์นี่แม่งเขียนสามหก แล้วก็ไอ้เบอร์เนี่ยโอ้นี่สี่เบอร์สองสามห้าอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ รองเท้ามีทรงเรียวทรงอ้วนแล้วแต่ลูกค้าใส่จะเรียกเป็นเบอร์อะไรก็แล้วแต่ผมดู ยู เค ยู เค อยู่ประมาณสามเก้า อ่ะเดี๋ยวเวลานี้ให้ดูแล้วกัน ตัวนี้เป็นแค่ตัวเทพเลย กลุ่มคู่เล็กมาเว้ยกลุ่มคู่เล็กมันอาจจะมาถูกๆเปล่า พอดีรถมาซับกัน คู่เล็กเนี่ยมันจะเป็นการคัดแบบว่าของเราจะคัดแบบกลุ่มเฉพาะที่ขายได้หรือรูปแบบที่มันนิยมอ่ะก็ประมาณนี้ ไม่ใช่คู่เล็กแบบว่าใครไปลงเกลือส่งหกสิบเจ็ดสิบไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ <laughs> อันนั้นกลุ่มมันมีตำหนิบ้างอะไรบ้าง อันนี้หนังมันต้องไม่แตกเป็นหลักเนี่ยจะเป็นตรงฟิล่าอ้วนอะไรเงี้ย ไนกี้ Air Max คู่เล็กๆอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยประมาณนี้ เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเป็นไนกี้ก็จะเป็นทรงนี้พื้นต้องต้องไม่มีขาดมีเย็บนะ ถ้าใครหารองเท้าแบบไม่ทำสีมันไม่ค่อยมีนะ รองเท้าตรงนี้มันจะทาสีอะเวลามันซักแล้วมันด่างอะก็ไม่เห็นนะเวลามันซักแล้วมันด่างอะ หรือว่าสีมันไม่เสมอมันก็ต้องทาให้เสมอนะ เพราะใครหารองเท้าที่ทาสีผมว่าเลิกเลิกคิดที่จะขายของก่อนอันดับแรกขายรองเท้าอะ เพราะว่าเดี๋ยวดูไม่เป็นเดี๋ยวไม่ไปติเรื่องส่งเรื่องสีเออถ้าสีมันทาเนียนไม่เนียนก็อีกเรื่องนึง คือติว่ารองเท้าเออทำสีมาให้มันเนียนๆหน่อยอะไรเงี้ยจะอีกเรื่องนึงแต่ว่าถ้าไปติว่าลูกค้าไปติว่าเอ้ยร้านนี้ทำสีนู่นนี่นั่นไม่มีหรอกรองเท้ามันทำสีหมดอะ ที่ไหนมันก็ทำให้เกรดส่งสองร้อยสามร้อยก็มีฝาดสีให้หมดอะ แล้วแต่ลูกค้าเลือกแล้วกัน แต่ถ้าเลือกไม่ทำเลยคิดว่าอย่าอย่าแบบไม่ทำเลยเดิมๆไม่ต้องทำสีเลยมันไม่ค่อยมี ลองลองเปลี่ยนอาชีพดูก่อน <laughs> อย่าไปเพิ่งไปคิดรองเท้า มันจะน้อยโอกาสมันจะน้อยเดี๋ยวลองดูนะ หรืออาจจะมีก็ได้อาจจะมีสองคู่สามคู่อะไรประมาณเนี้ยก็คือร้อยคู่อาจจะมีสองคู่สามคู่แล้วเวลาคัดไปขายมันก็ไม่ได้จำนวนส่งเขาก็ไม่ได้ส่ง อะไรอย่างเงี้ยลองดูนะ ผมที่ผมพูดให้เป็นแบบแนวทางเฉยๆนะให้ไปคิดดูเอาเนี่ยรีบอกอันนี้เป็นเป็นคู่เล็กนะเบอร์ประมาณสามเจ็ดสามแปดก็จะกลุ่มเดียวผมจะคัดแค่กลุ่มเดียวจะส่งอยู่ร้อยห้าสิบเหมือนกันแต่ว่ามันจะกลุ่มที่ค่อนข้างชัด ชัดเจนนะคือกลุ่มเดียวไม่เยอะอ่ะพูดง่ายๆนี่จะติดมาวันนี้สุกะเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ทำสีมานะ แต่ไม่ได้ทำสีเพื่อปิดรอยทะลุรอยอะไรนะไม่ใช่ มันเป็นทำสีให้ให้ดูเสมอกันอะไรประมาณเนี้ยผมก็อธิบายไม่ถูก ถ้าคนเคยขายจะเข้าใจอะแต่ถ้าคนไม่เคยขายจะไม่ค่อยเข้าใจ ก็คือรองเท้ากลุ่มคู่เล็กอันนี้เป็นกลุ่มคู่เล็กแล้วกันคู่เล็กงานงานสวยเลย คู่เล็กงานสวยแบรนด์เนมแบรนด์เนมนิยมอะไรเงี้ย คู่เล็กงานสวยแบรนด์เนมนิยมนี่คอเตสคอเตส เบอร์จะอยู่แค่ สามหกมีเป็นบางคู่นะจะเป็นสามเจ็ด สามเจ็ดสามแปด จะอยู่ที่ประมาณ สามเจ็ดสามแปดสามเก้าเป็นหลักนะครับเนี่ยเราจะบอก New Balance ไนกี้อย่างเงี้ยครับก็จะเป็นตระกูลอย่างเงี้ย ไนกี้ Gazelle มี Gazelle เนี่ยเบอร์จะเป็นอย่างเงี้ย สวยๆนะ นี่เป็นกลุ่มผู้หญิงนะกลุ่มที่นิยมแล้วนะคัด คัดมาคัดที่แบบ นิยมที่เขาไปจับราคากันแล้วก็วัยรุ่นชอบอะไรเงี้ยไม่ใช่ผู้หญิงทั่วไป ไม่ใช่ไม่ใช่ผมชัดเฉพาะกลุ่มที่ ไม่ขี่รูปแบบแค่นั้นเองแต่ถ้าเบอร์ใหญ่ของผมเนี่ยมันก็จะ รูปแบบหลากหลายไปเลย แค่นี้ Nike Air เห็นไหม Nike Air แล้วแต่ชอบนะจ๊ะเบอร์ผู้หญิง ดิเซนเต้นะ แล้วรองเท้านะถ้าเกิดว่า คุณจะเสียเปรียบการขายทันทีนะสำหรับมือใหม่ๆนะที่คิดว่าเฮ้ย ส่งรูปมาให้พี่ว่าจะเอาแบบนี้แบบเนี้ยลูกค้าร้านค้าจะปฏิเสธหมดนะ <laughs> คุณไปร้านส่งร้านไหนว่ากรุงเทพหรือที่ไหนคุณไปหาเอาแบบเนี้ย แล้วเอารูปไปให้เขาดูหรือว่าอะไรเขาดูเนี่ยเขาจะปฏิเสธคุณนะเพราะร้านเขาบางทีเขาไม่ได้ขายถึงคัดก็ไม่ได้จำนวนอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยขายกัน อันนี้พูดได้เป็นแนวทางนะบางทีคนไม่รู้ก็จะจะได้รู้ไว้ไม่ค่อยเสียเปรียบ คุณจะไปเสียเปรียบผู้ที่ตั้งใจมาคัดแล้วมันก็จะเลือกของที่มันต้องการลูกค้าจะได้เลือกของมันที่ที่ต้องการอีกทีลูกเพื่อลูกค้าไปส่งต่ออีกที New Balance เนี่ย ฟิล่า หนึ่งพูม่า เห็นไหม Converse ก็มี Converse วิธีเลือกรองเท้าของแบบ รองเท้ามือสองไม่ขายนะ ให้เลือกที่ตัวเองชอบให้ได้จำนวนส่งตามร้านส่ง แล้วคุณก็จะไม่ค่อยเสียเปรียบแต่คุณจะเลือกเฉพาะกลุ่มมันก็จะไม่ค่อยได้จำนวนส่ง สมมติรองเท้าเขามีกองให้คุณดูประมาณสองร้อยคู่ของผมเนี่ยจะมีให้ดูประมาณสองร้อยคู่อย่าง อย่างน้อยประมาณสองร้อยคู่แล้วกัน จะถูกใจเปล่ามันก็ไม่รู้ แต่ตอนจะแต่อย่ารั้นมานะคือว่าผมบอกว่าของเข้าพรุ่งนี้คือบางนี้อย่ารั้นมาวันนี้จะต้องมาวันนี้อะไรเงี้ยมันก็ไม่มีของ
ว่างไงว่าง
ห้ามอย่ามาตอนที่เองว่างอ่ะให้มาตอนที่ของลงคุณก็ไม่เสียเปรียบ คุณก็ตัวเลือกเยอะไง แบบแบบมาพรุ่งนี้เออผมจะรู้ว่าเออพรุ่งนี้มีของแบบพี่คนนี้ต้องการอ่ะเป็นลูกค้าประจำนะก็พี่คนนี้อยู่ต่างจังหวัดเขาต้องการเบอร์ใหญ่เขาจะบอกเออพรุ่งนี้พี่พี่คนนี้เบอร์ใหญ่เคยเอาประจำเขาพรุ่งนี้มีของไหมผมจะบอกเอ้ย ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีของบ่ายเนี่ยมีมีคู่ใหญ่ลงพรุ่งนี้อาจจะเป็นคู่เล็กผมก็จะบอกไม่มีของ เพราะรู้ว่าพี่เขาเอาเบอร์ใหญ่เขาไม่เอาเบอร์เล็กบางทีมาเบอร์เล็กเยอะอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้นี่อันนี้กาเซล ก็หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าจะเอาของอย่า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  อย่าอย่ามาที่วันที่ตัวเองว่างที่ตัวเองอยากจะมาให้มาวันที่ของมันลงเยอะๆแล้วกันคุณก็จะไม่เสียเปรียบ บางคนจะมาวันที่ตัวเองว่างแต่พืชเออก็ต้องโทรถามก่อนว่ามีไหมถ้ามีก็ออกมาดูได้ แต่ส่วนมาก ส่วนมากมันจะมีลูกค้าช่วงหลังๆเนี่ยไม่รู้เพราะอะไรแต่บางทีลูกค้าประจำมาเขาคอคอตึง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 ไปเลย จะเห็นนะลูกค้าลูกลูกค้าเวลาผม รีวิวให้ดูเนี่ยมันจะคู่เดียวแบบเดียว เพราะฉะนั้นรองเท้ามันจะคู่เดียวแบบเดียว ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยเขาเอาไปหมดแล้วไม่ใช่รองเท้ามันก็จะมากลุ่มเดียวมันก็จะมากลุ่มนี้อีก นี่ ซึ่งซึ่งมันคัดมันง่ายๆมันก็คือการคัดคัดที่ตัวเองชอบแล้วว่าถ้าตัวเองชอบแล้วไม่ได้จำนวนส่งก็ไม่ต้องคัดเพราะว่ามันมันก็ไม่ได้ขาย มันก็ไม่ได้ขายเนี่ยเพราะมันอุ้ยหล่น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  เห็นไหมมันจะเนียบเนียบไปเลย เบอร์ผู้หญิงแล้วจะมีรูปแบบแค่เฉพาะไนกี้ Adidas เป็นหลักส่วนมาก อย่างอื่นผมก็ไม่ค่อยได้ขายไม่ดิเซนเต้มีถ้ามันไม่สวยจริงๆไม่สวยจริงๆงี้ก็ไม่ได้เอามาแต่เนี่ยไม่สวยพี่น้ำน่าหยิบมาเลยเป็นหนัง นี่ Converse คัดจากกองที่ดินนะไม่ใช่ว่าผมไม่คัดเสร็จแล้วเอากลับบ้านไม่ใช่นะ การคัดมันต้องคัดเป็นวันๆคู่นะแล้วก็ต้องรอซักก็นะผมต้องจ้างเขาซักเหมือนกันนะ ผมไม่จ้างเขาซักนะ ไม่ใช่ผมไม่เอาสำเร็จมามันง่ายเกินไปเปล่าเอามาขายอย่างนี้มันไม่มันไม่หมูนะ เออใครคิดว่าหมูที่แม่ง ถ้าใครคิดว่าเฮ้ยการแกเนี่ยไปโรงเกลือแม่งหมูฟ้องกันผมบอกเลยมึงอะไรหมู หมูสำหรับผมเองเนี่ย เสร็จเลย งานคัดไม่หมูหรอกแต่มึงกับหมู อันนี้พูดตลกตลกนะ ถ้าใครรู้เนี่ยรู้อยู่แล้ว จะมีกลุ่มคนประเภทแม่งชอบคอมเมนต์แต่มันไม่เคยซื้อนะ โอ้เดี๋ยวไปนู่น มึงอะไรหมูก็พูดมึงก็โชว์โง่แล้วไอ้ชิบหาย อะไรประมาณเนี้ยเนี่ยฟังพูดให้ฟัง คือทุกอย่างมันต้องมีขั้นตอนอยู่เราต้องคัดแล้วก็จ้างเขาซัก แล้วก็ต้องรอบกว่าจะเสร็จอาทิตย์หนึ่งแม่งกว่าจะซักแล้วฝนตกตกตากไม่แห้งอีกชิบหายเลยกู อ่ะโอเคว่ากันต่อ อันนี้แค่แนวทางให้ดูว่าคนไม่ได้รู้ก็จะได้รู้จะได้ไม่เสียเปรียบในการแบบว่าค้าขายของพวกนี้มันมือสองมันจะเป็นกันหมดนะเสื้อกระเป๋ารองเท้ากางเกงอะไรเงี้ยคล้ายๆกัน แค่คล้ายๆนะไม่ไม่ไม่เป๊ะนะไม่ได้หลอกผมไม่รู้จะหลอกไงคือผมทำคลิปพวกนี้ผมจะไปหลอกไงอ่ะก็ลูกค้าคัดเองไงถึงจะอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องมาก็ได้แต่อยากขับ รถมาก็ตามใจ ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่า เวลามาคัดของผมแนะนำว่า ง่ายๆเลยนะอยู่ต่างจังหวัดเป็นเพื่อนกันในไลฟ์เปิดวิดีโอคอลเลือกทีละคู่แม่งโคตรง่ายแล้วไม่เสียเปรียบ อย่าง
นั่งดูอยู่บ้าน
ยังแนะนั่งดูอยู่บ้านผมรับประกันอยู่แล้วขาดเย็บหน้าเท้าแม่งโคตรหมูอะ คือแล้วมันง่ายไม่ต้องมาเสียคุณเอาเงินนี่จะเติมน้ำมันในช่วงนี้ซึ่งน้ำมันแม่งจะแพงไปไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยสี่สิบกว่าแล้ว เอาเงินที่มาเติมน้ำมาเติมน้ำมันในช่วงเนี้ยไปซื้อซื้อรองเท้าเพิ่มมันดีกว่าเพราะเติมน้ำมันมาบางทีอยู่ไกลๆถึงแบบ
ของ
จังหวัดอะไรนะน้ำที่มา
มาใต้ก็มี
มีหมดเลย คือขับน้ำมันมาสองสามพันเพิ่มรองเท้าได้อีกเป็นโอ้โหหลายสิบคู่ มันคุ้มว่ะ คือร้านผมมันชัดเจนอยู่แล้วมันทำเป็นคลิป YouTube ชัดเจนอยู่แล้วให้เลือกอยู่แล้วมันไม่มีใครร้านไหน ที่คิดจะโกงแล้วเสนอหน้าตัวเองลงไปในพวกโลกกลุ่มโซโลกโซเชียลหรอกมันไม่มีใครทำเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ที่จะโกงลูกค้าเป็น ตัดไปได้แต่ผมเคยโดนลูกค้าโกงไหมโกง
อ่าเคย
ลูกค้าแม่งขี้โกง
เราไม่เคยโกง
เพราะฉะนั้นการบันทึกว่าทำลายผมจะบันทึกวิดีโอไว้แค่นั้นเองโชว์ต่อ ผมจะบันทึกวิดีโอไว้เพื่อเพื่อไม่ให้ลูกค้าโกงผม ซึ่งผมโดนลูกค้าโกง บอกเขาไม่รู้ว่าผมบันทึกไลน์เขา บันทึกไลน์ในวิดีโอแล้วก็จะมามาเปลี่ยนแม่งเอาของอื่นมาเปลี่ยน
บอกว่าไม่ใช่ที่ตัวเองเลือก
มันไม่ใช่ที่ตัวเองเลือกผมส่งคลิปกลับไปแม่ง ผมบอกว่าผมจะแจ้งความดำเนินคดีเงียบเลยหายเก็บเป็นติดติดทิ้งหายไปเลยไม่ตอบไม่โต้อะไรเลย แล้วส่งส่งคำพูดเล็กๆมาอ๋อจำร้านผิด อ่ากูอยากจะ ทะลุจอเข้าไปเตะแม่งทิ้ง ก็ไม่ได้ว่าอะไรอันนั้นก็ผ่านไป เพราะฉะนั้นการบันทึกไลน์วิดีโอคอลเขามีบันทึกได้นี่มันโลกโซเชียล มันง่ายๆ โอเค ดูต่อคู่เล็กนะคู่เล็กก็จะเป็นกลุ่มนี้นะครับก็จะส่งซานสมิธ ผมว่ามันก็ทำสีนะ <laughs> แต่มันเดิมไงมันชอบทำสีเพราะเวลามันซักก็มันไม่ พวกนี้มันซักแล้วมันจะด่างๆมันจะทำสีเสมอ นี่ Air Max ก็ไนกี้เห็นไหม เบอร์เล็กก็จะส่งร้อยห้าสิบเหมือนกันต่างว่าวิดีโอคอลเลือกไปเถอะจะได้ไม่เสียเปรียบไม่เสียค่าน้ำมัน พอดีค่าน้ำมันกับค่าส่งของพอนะ ค่าของอะพอกัน Skechers แวน ไนกี้ ก็จะประมาณนี้ก็เบอร์เล็กก็จะเป็นกลุ่มกลุ่มพวกนี้เป็นเบอร์เล็กอีกเบอร์เล็กจะจะน้อยช่วงนี้คน มันเหมาะกับขายในมอในอะไรเป็นนักศึกษาผู้หญิงอะไรหรือว่าเป็นวัยรุ่นผู้หญิงก็จะชอบเพราะว่ามันจะไม่ไม่มีขัดไม่เย็บอะไรทั้งสิ้นเลยมันจะเดิมหมดเลยแต่สีมันจะเก็บมาเป็นสีรองเท้าของเขาเขาก็เก็บมามาตามธรรมชาติของเขา เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ชอบเก็บสีก็ไม่ต้องคัดไป และอีกอย่างหนึ่งก็คือแต่มัน มันเดิมนะ หนังเอ่อบนเดิมล่างเดิมนะครับผม บนเดิมล่างเดิมนะส่วนมากเลยเนี่ยบนหมายถึงว่า เวลาดูเดิมเนี่ยเขาดูตรงนี้เดิมกับล่างเดิม สียังไงแม่งก็ต้องเดี๋ยวแม่งก็แต้มเก็บ สีจะตัดไปแต่มันเป็นสีรองเท้าของเขาไงบางทีเนี่ยเดิมเหมือนไม่ได้ทำสีใช่ปะ แต่จริงๆดูให้ดีมันทำเนี่ยนิดเดียวมันก็ทำเหมือนกัน นิดเดียวมันก็ทำเห็นปะ นี่นี่เนี่ยเนี่ยนิดเดียวมันก็ทำมันก็ถือว่าเก็บงานแล้ว ผมก็เลยเรียกว่ารองเท้ามือสองมันพันคู่ซ่อมพันคู่ให้เกรดส่งสองร้อยกว่าแม่งก็ซ่อม ซ่อมคือการเก็บงานแล้วมันก็เรียกว่าซ่อมละ เพราะฉะนั้นเวลาเขาซักอ่ะคุณเคยซักรองเท้าตัวเองไหมล่ะเคยซักรองเท้าตัวเองประมาณแบบว่า เอารองเท้าผ้าใบสมมติไปเตะบอลมารองเท้ากีฬาไปซักแล้วมันอ้ามานิดนึงแล้วคุณต้องเก็บงานเองประมาณงั้นนะเวลาคุณซักทีนึง แต่อันนี้ก็พูดถึงเฉยๆนะผมแค่บอกให้เป็นแนวทางเฉยๆแต่ยังไงลูกค้าก็ต้องมาคัดเองอยู่แล้วร้านผมอะร้านอื่นไม่มีหรอกให้ใครวิดีโอคอล มันไม่กล้าหรอก ถ้าร้านนี้เกรดนี้ชัวร์สุดนะจะเอาเกรดสูงกว่านี้ก็ต้องขยับเงินตัวเองขึ้นไปนะ มัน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 ก็แล้วแต่ ก็แค่เนี้ยไม่มีอะไรนี่คู่เล็ก คู่เล็กแบบว่ากลุ่มที่ขายดีที่สุดแล้วอ่าของรองเท้ามือสอง ก็ประมาณนี้ก็ส่งอยู่แค่ร้อยห้าสิบถ้าใครอยากได้รองเท้าแพงกว่านี้เอ่อแบบเดียวกับผมแต่อยากได้ราคาแพงกว่านี้ก็ไปซื้อโรงเกลือมันจะแพงกว่า <laughs> มันเห็นหน้าคุณเป็นขาจรเนี่ยมันจะให้นับนับก็คือการเหมาแหละ มันจะให้คุณนับนับนับมันก็เอารองเท้าตำหนิใส่คุณด้วยอะไรเงี้ยคุณจะเอาไปทำอะไรอ่ะ คุณก็เอาพาไปบ้านคุณก็โยนทิ้งอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น ถ้าคัดแบบนี้ยังไงมันก็บอก อย่างต่ำๆเลยอย่างรองเท้าบ้าๆอย่างเงี้ยผมขายส่งอยู่ร้อยห้าสิบคุณเปลืองน้ำมันไปนู่นน่ะส่งแบบร้อยห้าสิบเหมือนผมมันก็เปลืองน้ำมันไง เสียเวลาแล้วคุณจะต่อยอดไม่ได้ว่าครั้งต่อไปคุณมันไม่มีหรอกมันมีเป็นรอบๆโอเคนี่แหละไม่มีแล้วก็รองเท้ามือสองส่งร้อยสิบใครสนใจก็โทรมาแล้วกันครับสนใจไม่ต้องโทรมา ใครคลิปมีประโยชน์ก็แชร์ด้วยถ้าไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องแชร์แค่นั้นเองเพราะคลิปพวกนี้มันเป็นไลฟ์ผมโฆษณาเพราะยังไงรองเท้ามือสองมันไปหลอกไปพูดสร้างโปรไฟล์ให้อลังการงานสร้างแม่งแล้วแล้วให้ลูกค้ามาคัดมันก็มีประโยชน์เพราะฉะนั้นผมไม่ต้องมาสร้างให้ลูกค้าเข้ามาให้ลูกค้ามาดูแบบของจริงเลยมันจะได้เปรียบกว่าโอเคแค่นี้ละครับสวัสดีครับ